สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่วัดเจ็ดยอดนะครับ วัดเจ็ดยอดเนี่ยอยู่ ที่เชียงใหม่นะครับ นะฮะ วันนี้มีโอกาสได้มากราบนะครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปันทุกคนนะครับ ให้มารู้จักวัดเจ็ดยอดกันนะครับ นี่นะครับทางเข้า พระเจดีย์นะครับ วัดเจ็ดยอดจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วัด มหาโพธารามนะครับ นี่คือผมอ่านจากนี้นะฮะ สถาปนาโดยพระเจ้าติโลกราชกษัตริย์เชียงใหม่ องค์ที่ 11 นะครับ ให้ตั้งชื่อว่าก่อนหน้านี้นะฮะ ก็คือพระมหาโพธารามนะครับ นะฮะ ประวัติความเป็นมายาวมากนะครับ ก็คือนับว่าเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ นี่ครับทางเข้า ตอนนี้องค์พระเจดีย์เหมือนจะมีการบูรณะอยู่นะครับ มีโครงเหล็กหรือว่านั่งร้านอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะฮะก็มีคำ บูชา นะครับ พระเจดีย์ของ วัดเจ็ดยอดเนี่ย จะเป็นวัดสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะครับ ปีงูนะฮะ เพราะฉะนั้นนะก็คือจะมีการนำเอารูปปั้นงูอะไรต่างๆ มาถวายนะครับ แต่ก่อนนะฮะเต็มเลยนะครับ ผมเห็น นะแล้วนี่คือเป็นต้นโพขนาดใหญ่นะครับ มีไม้ค้ำ อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ ไม้ค้ำเนี่ยเขาก็จะให้บูชาแล้วนะฮะเขามีความเชื่อว่า คนที่ บูชาไม้ค้ำแล้วก็มาค้ำตามแบบ ต้นโพในวัดอะไรเงี้ยก็คือชีวิตจะมั่นคง ชีวิตจะแบบมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นนะฮะมั่นคงเป็น รูปธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะ ไม้ค้ำเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับทางเดิน ด้านข้างขององค์พระเจดีย์ใหญ่นะฮะก็คือจะมีองค์พระเจดีย์ เล็กๆนะฮะแต่เป็น องค์เจดีย์เก่าๆนะครับ คือสังเกตว่าแบบ มีความขลังในตัวนะฮะนี่คือเป็นบริเวณบ้านด้านข้างนะครับขององค์พระเจดีย์ใหญ่นะฮะ ซึ่งมี7ยอดนะครับตรงนี้ ก็มีโครงเหล็กนั่งร้านอะไรนะฮะเต็มไปหมดเลย มาตอนที่เขาแบบบูรณาการนะฮะ นี่นะครับเจดีย์องค์นี้ก็ใหญ่นะครับโอ้โห สูงมากเลยนะเนี่ย นะฮะแล้วก็มี น้องๆจากสถาบันการศึกษานะฮะมานั่งวาดรูปมา เข้าค่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะในบริเวณวัดนะฮะ มานั่งวาด เจดีย์เก่าๆนะครับ นี่นะฮะนี่คือในส่วน ด้านหนึ่งนะครับส่วนด้านนั้นนะฮะก็คือจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านใน เดินรอบๆแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะฮะตอนสุดท้าย มีอุโมงค์ข้างในนะครับเนี่ย นี่นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ สวยงามนะฮะนี่ก็ ศาลา ใหม่นะครับที่สร้างขึ้น นะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบพระกันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ คือเนื้อที่บริเวณวัดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ และต้นไม้ใหญ่ๆนะครับเยอะมากเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วแบบลมเนี่ยเย็น เย็นมากเลยนะครับลมพัดมาแต่ละที อากาศดีมากเลยนะครับเนี่ยคือแบบ ต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะครับจามจุรี นะฮะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกราบพระกันนะครับ นี่ครับภายในพระอุโบสถใหญ่นะครับ มีคนนั่งสมาธิอยู่อาจจะไม่ได้ใช้เสียงนะฮะ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับ นะฮะบริเวณวัดนะครับกว้างขวางนะครับต้นไม้เยอะมากเลยนะฮะ เหมาะกับการ นั่งสมาธิหรือว่าเหมาะกับการนั่งพักผ่อนหย่อนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในนี้นะครับ นี่เลยใต้เจดีย์7ยอดเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ ภายในอุโมงค์นะครับใต้องค์พระเจดีย์นะครับ ก็มีพระพุทธรูปต่างๆนะครับประดิษฐานอยู่ นะครับ ถ้าใครผ่านมาก็ มากราบไหว้ได้นะครับ มา กราบไหว้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยเฉพาะคนที่เกิด ปีมะเส็ง ปีงูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีจุดกราบไหว้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่จุดอื่นกันต่อกันครับ บริเวณด้านข้างก็แบบเป็นลานหญ้านะครับ โอ้โห เนื้อที่นะครับกว้างใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วก็จะมี ตรงต้นโพอีกนะครับ เนี่ยเหมือนจะมีช่างมา ทำนะครับช่วงนี้นะฮะถ้ามาก็จะเห็น การบูรณะหรือว่าการ ทำงานของช่างนะครับ นี่นะครับถ้าใครผ่านมานะฮะ ก็มากราบไหว้นะครับบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ สำหรับ วัดเจ็ดยอดนะครับอยู่ติดกับซูเปอร์ไฮเวย์ในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ ว่างก็มากราบไหว้กันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับเราด้วยนะ ครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ